วิธีกินเพื่อชีวิตไร้มะเร็ง การกินอาหารที่เหมาะสมสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้อย่างมากการเลือกอาหารที่ดีจึงสำคัญมาก การบริโภคผักและผลไม้คือกุญแจสำคัญ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย เลือกทานธัญพืชเต็มเมล็ดแทนการทานคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ตและขนมปังโฮลวีต หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอกและเบคอน เพราะมีสารก่อมะเร็งสูง การบริโภคเนื้อแดงควรจำกัด เพราะมีการเชื่อมโยงกับการเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งหลายประเภท การเลือกอาหารที่มีไขมันดี เช่นปลาแซลมอน อะโวคาโด และถั่วสามารถช่วยลดความเสี่ยงได้ ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะมีความเชื่อมโยงกับมะเร็งหลายประเภท การบริโภคชาเขียวมีประโยชน์เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็ง ควรลดการบริโภคน้ำตาลและเกลือที่มากเกินไป เพราะสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง